我们微微的大中华。
ข้าคือดอกไม้ที่สวยที่สุด งดงามที่สุด เซ็กซี่ที่สุด และเจริญพันธุ์ที่สุดในจักรวาลแห่งนี้
ท่านทั้งสองถึงเวลาที่จะเข้าเฝ้าพระราชาแห่งเราแล้ว รีบไปกันเถอะ
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนสิท่านมูนิโอสค่ะกำลังคุยถึงการโปรยดอกไม้มันๆอยู่เชีย
แต่ว่า
เอาน่ะเอาน่ะมาเมาส์กันแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวค่อยไปก็ได้
เนี่ยนะพอถึงเวลากลางคืนแบบเนี้ยค่ะก็จะมาโปรยดอกไม้กลางคืนแต่พอกลางวันนะค่ะก็ต้องมาโปรยดอกไม้กลางวัน
ใช่ใช่
ไม่เห็นต้องบอกนี่ท่าน มันของตายอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะก็พูดให้ท่านรู้อะว่าข้าทำงานทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
เอาละเอาละถ้าพวกท่านไม่ไปแล้วก็ข้าไปเองก็ได้
อ่ะไปไปไป
มา ได้แล้วหรือ เรา นึกว่า คืนนี้ พวกเจ้า จะ ไม่มา ร่วมบรรเลงเพลง กันเสียอีก
หาไม่ได้ท่าน
ว่าแต่หน้าที่ ขอ พวกเจ้าน่ะ ปฏิบัติ กัน เรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วค่ะท่าน
ตอนเนี้ยหมู่ดาวกำลังเจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้านู่นเพคะ จนกว่าจะรุ่งสางที่หม่อมฉันจะต้องไปปลดลงมาเพคะ
ดีแล้ว พวกเจ้า มันทำหน้าที่ ให้ดีล่ะเพื่อ ความ สมดุล ของ อาณาจักรเรา ว่าแต่คืนนี้มันทำไม มันร้อนผิดปกติเนาะ พวกเจ้าว่ามา มูนิอุส
อือฮึ
เจ้าแน่ใจ แล้วหรือว่าเจ้าน่ะเก็บ ดูดวงจานไปหมดแล้ว
เก็บไปแล้วนี่ท่าน ถึงแม้ว่าท่านเทพจันทราจะดื้อดึงอยู่บ้างนะ แต่ข้าก็เก็บไปแล้วจริงๆเนอะ
หม่อมฉันว่านะเพคะ ถึงจะเป็นแสงจันทร์จริงเนี่ย มันก็ไม่ได้ร้อนอะไรถึงปานนี้นี่เพคะ
เจ้าล่ะฟาเวอร์ เจ้า สังเกตดอกไม้ ของเจ้าหรือเปล่า ว่า ไม่เหี่ยวเฉาหรือ สดอยู่เพียงไร
สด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 นะคะ สดมากถึงมากที่สุดเลย เพราะมันเป็นดอกไม้ที่กำลังเจริญพันธุ์อย่างเต็มที่แล้ว มาแล้วดอกไม้
ใช่ค่ะ เจริญพันธุ์อย่างเต็มที่แล้วค่ะ
ดูก็ทำสิ
อย่างนั้นเหรอ แต่ช่างเถอะ เรามา บรรเลง ดนตรี เพื่อ บรรเทาความร้อน กันดีกว่า
ท่ามกลางกาแล็กซี่ที่อยู่ห่างออกไป ลูกไฟสีแดงดวงมหึมากำลังพุ่งทะยาน แม่มดไร้นามกำลังขับเคลื่อนดวงอาทิตย์ที่แผดแสงร้อนจ้า พร้อมที่จะเผาทุกอย่างให้มอดไหม้ได้เป็นจุณ
ช่างมีความสุขจริงๆ ข้ามีความสุขจริงๆวันนี้แหละ ข้าทะยานไปได้ไกลที่สุดถึงสามกาแล็กซี่ ในรวดเดียวเชียว ช่างภูมิใจในตัวเองเหลือเกิน ในจักรวาลนี้ ข้านี่แหละ สมควรที่จะเป็นที่หนึ่ง ที่หนึ่งแต่เพียงผู้เดียว
<laughs>
อะไรนะ อะไรสีฟ้าฟ้า เห็นแล้วช่างรำคาญลูกตาจริงๆทำไม ยังมีสิ่งใดที่ไม่เป็นสีแดงพระเพลิงอีกนะ เอ มันคืออะไรกัน ต้องมองจ้องจ้องจ้องอ๋อ รู้แล้ว ที่แท้ ก็คือดินแดนหลังพระอาทิตย์นี่เอง ไม่สบอารมณ์ไม่สบอารมณ์เลย ไม่ได้ ดินแดนนี้ ควรจะมีสีแดงพระเพลิงไปตกแต่งบ้างนะ ต่อไป ข้านี้แหละ จะทำให้เจ้าเป็นดินแดนแห่งดวงอาทิตย์ให้ได้ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
ทำไม มันยิ่งร้อนขึ้น ทุกทีทุกทีเลยนะ
มีอะไรหรอท่านดอกไม้ทำไมถึง
ท่านข้าร้อนเหลือเกินดูกลีบดูใบอันบอบบางของข้าสิบอบช้ำไปหมดบรรดาพันไม้ต่างๆของข้านะ เริ่มโรยราแล้วล่ะท่านขา
อุ้ย พูดอะไรกันยะไม่เห็นจะเก็ตเลยท่านฟลาเวอร์ช่วยแปลหน่อยเถอะ
อย่ามัวแต่ฟังคำแปลกันอยู่เลยท่านสตาริอุส
ทำไมยะ
นู้นแน่หมู่ดาววิ่งโล่มานู่นละ
ยะ
ไม่ไหวแล้วมันร้อนเหลือเกินท่านสตาริอุส บนฟากฟ้ามันร้อนเกินไปกว่าที่ข้าจะล่องลอยอยู่ได้
เอะเพราะอะไรนะ ที่ทำให้ดวงดาวใหญ่น้อยเหล่านี้พากันล่วงหล่นลงมาได้
ก็เมื่อตะกี้นี้ดาวที่อยู่บนขอบฟ้า บอกว่าพบแสงประหลาดเป็นแสงสีที่น่ากลัวที่สุดที่เคยเห็นมาในจักรวาลที่ขอบทางช้างเผือกตอนปลาย
ใครว่าคะเขาเรียกว่าทางช้างเผือกสวนหางต่างหากล่ะ
เออ ช่างเถอะช่างเถอะจะเรียกอะไรก็ช่างเถอะ ข้าติดใจแต่แสงที่ว่าน่ะ จะเป็นแสงของพวกดาวหางจอมเกเรหรือเปล่านะ
ไม่น่าจะใช่เพราะว่ามันใหญ่กว่านั้นมา
ใหญ่กว่านั้นอีกเลยยะ
แหมว่าแต่เขานะท่านสตาริอุส
ทำไม
ดาวพวกนี้ก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกันแหละพวกข้าได้ยินแต่เสียงอุบอิบอุบอิบ เท่านั้นน่ะ จริงไหมท่านมูนีโอส
ก็มันเป็นภาษาดวงดาว
ใช่ใช่
ส่วนท่านน่ะก็พูดภาษาดอกไม้ไม่ใช่เหรอ
อืม
แล้ว เจ้าล่ะไม่ พูดภาษา ดวงจันทร์โช กะกะกะเขาบ้างเหรอ
ไม่จำเป็นหรอก เรื่องแบบนี้ไม่เห็นสมควรจะต้องมาโชว์เหมือนใครบางคน
อย่าเอามาโชว์มาโชว์มาโชว์ทำไม
เฮ้อ ข้าชักจะเบื่อหน่ายกับ การโอ้อวดตน ของ พวกเจ้าเหลือเกิน ข้าเองอ่ะ เก่งกว่าพวกเจ้าละ
Hi. Good morning. Good afternoon. And good night. โอ้ย เนี่ย ข้านะ มาจากดินแดนอันไกลโพ้น มีแต่สีที่สวยสดงดงามทั้งนั้น
แสงของข้าสู้กับแสงมันไม่ไหวแล้ว เราควรร่วมพลังกัน ย่อ
นางแม่มด ข้ารู้แล้วว่าจะถามอะไรเจ้า
ไม่ต้องเสียแรงมากเลยนะ ในการชิงตัวพระราชาของเจ้าเนี่ย ขอบใจมากมาก
พลังอาจจะสู้กับมันไม่ไหว
ตอนนั้นน่ะนะพระราชาก็ไม่น่ามาขวางเลยเชียวไม่งั้นน่ะเราก็คงได้เห็นดำเห็นแดงกันไปแล้ว
จริงด้วย
จะให้พวกเราร่วมมือกันยังไงในเมื่อพวกเราพูดกันไม่รู้เรื่อง ใช่ พูดกันไม่รู้เรื่อง
จะให้พวกเราร่วมมือด้วยวิธีใดล่ะ ก็พวกเราพูดกันไม่รู้เรื่อง
เมื่อกี้ท่านจันทราถามข้าว่าทำอย่างไรให้พวกเราสื่อสารกันได้ก่อน
ใช่ ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละนะ มัวแต่แปลกันอยู่อย่างเนี้ย พระราชาก็เสร็จนางแม่มดพอดีสิ
ฮะ เสร็จนางแม่มดแก่ๆอย่างนั้นน่านะ
เฮ้
หุย
ย
หุย Hello
Hello แปลว่า สวัสดีค่ะ
มูสู่บ่ตั้งเป็นกังวล Don't worry.
Don't worry แปลว่า ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ
Beautiful Angel นางฟ้าใจดีและแสนสวยองค์นี่แหละที่จะมาช่วยพวกเจ้าเอง อุ้ยฟังรู้เรื่องแล้วเห็นไหมเธอ I comment ว่า
คอมเมนต์แปลว่า ให้ความเห็นค่ะ
พวกเจ้าควรใจ ดนตรี
อ๋อ
Music Oh yeah music ที่พวกเจ้าป้ากันดีดสีตีเป่าเขย่าและดูดครึงกันอยู่กวนกวนเนี่ย ไปต่อก่อนกับนางแม่มดเมดุสอา ก็ในเมื่อมันใจความห้อนมาราวีเฮาได้เฮาก็ใจความเย็นของเฮาไปดับฮ้อนแต่ของมัน
เราเห็นด้วยกับนางฟ้า
ขมอน มานี่มาตังนี้แหละทีนี้นะข้าจะกระซิบโนดเด็ดเด็ดฮือพวกเจ้าไว้เป็นไม้ตาย โอเค
โอเค ไม่น่าสัก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นางฟ้าที่ฟันที่ฟันไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้